วันนี้จะมาเสนอวิธีการไรท์งานลงแผ่น ซี ดี โดยไม่ต้องใช้โปรแกรมในการไรท์งานนะครับ ให้เราเลือก ซี ดี หรือ ดี วี ดี ที่จุงานของเราได้นะครับ ที่เราต้องการ ในตอนนี้ก็เลือกแผ่น ซี ดี นะครับ ใส่ไปในเครื่อง แล้วเราก็มาที่หน้าจอนะครับ หลังจากนั้นเราก็เข้าไปที่ My Computer หรือว่า This พี ซี นะครับ เข้าไป แล้วเราก็ไปดู Drive ที่เป็น Drive ซี ดี ของเรานะครับ ในนี้ในเครื่องนี้ก็คือ Drive E เป็น Drive ที่อ่าน ซี ดี ดี วี ดี นะครับ ตอนนี้ที่เราใส่ไปก็คือ ซี ดี อาร์ นะครับ สามารถเครื่องนี้สามารถ write ได้ทั้ง ดี วี ดี และก็ ซี ดี นะครับ ความจุอยู่ที่ สองร้อย เมกะไบต์นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ write ก็คือเริ่มต้นให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปที่ Drive E นะครับ เราดับเบิลคลิก หลังจากที่เราดับเบิลคลิกแล้วมันก็จะขึ้นนะครับหน้าต่างใหม่ ก็คือด้านบนนี้ให้เราตั้งชื่องานของเรานะครับ ที่เราจะ write ลงแผ่นนะครับ ให้ตั้งชื่องานก่อน ว่าเราจะใช้ชื่องานว่าอะไร อันนี้จะตั้งชื่อว่างานวิจัยนะครับ แล้วเราก็หลังจากที่มันกำลังโหลดอยู่เราก็มาเลือกติ๊กด้านล่างนะครับ with a ซี ดี หรือ ดี วี ดี player ตรงนี้ก็คือเราจะเอางานลงใน ซี ดี หรือ ดี วี ดี นะครับ หลังจากที่เราติ๊กแล้วเราก็มากด next ด้านล่างนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเข้ามาอยู่ในแผ่น ซี ดี แล้วนะครับ วิธีการเอางานลงมาในแผ่น ซี ดี ก็คือว่าเราสามารถที่จะลากลงมาเลยก็ได้นะครับ หรือว่าคลิกขวาที่ไฟล์งาน แล้วก็เลือกคำว่า send to ด้านล่างนะครับ เลื่อนลงมา แล้วก็เลือกคำว่า ดี วี ดี นะครับ อาร์ ดับเบิลยู หรือว่าเลือก Drive ของเราครับ คือ Drive E นะครับ เลือกตรงนี้จะลากมาก็ได้ หรือว่าจะทำอย่างนี้ก็ได้นะครับ พอหลังจากนั้นเสร็จเราก็คลิกขวาในที่ว่างของหน้าจอนะครับ แล้วก็กดคำว่า burn to disk นะครับ แล้วเราก็มาเลือกว่าเราจะ write ในความความเร็วเท่าไหร่นะครับ เราพยายามเลือกช้าที่สุดนะครับ ถ้างานไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เลือกช้าที่สุดเพื่อที่จะให้มันเขียนแผ่นได้อย่างละเอียดนะครับ หลังจากนั้นเราก็กด next เพื่อที่จะทำการ burn ก็คือ write แผ่นที่เราเอางานลงนะครับ ตอนนี้รอสักครู่นะครับ ตรงนี้แล้วแต่ว่าความจุของงานเราเท่าไหร่ แล้วก็สเปคเครื่องที่เราใช้ในการไรท์งานแรงหรือไม่แรง ก็อาจจะต้องใช้เวลาตรงนี้นะครับ หลังหลังจากที่โหลดเสร็จแล้วก็จะขึ้นหน้าต่างนะครับ ตรงนี้มันก็จะถามว่าจะจะ write งานหรือว่าจะเอางานมาเพิ่มในแผ่นหรือเปล่านะครับ อันนี้เราไม่เพิ่มนะครับ แล้วก็กด finish ไปนะครับ เสร็จสิ้น หลังจากที่เรา write เสร็จนะครับ แผ่น ซี ดี มันจะเด้งออกมาเองนะครับ ที่เครื่องของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊ก พี ซี หลังจากนั้นให้เราใส่แผ่นเข้าไปแล้วก็เข้าไปใน Drive E อีกรอบหนึ่งนะครับ ใส่แผ่นเข้าไปในเครื่อง แล้วก็เข้ามาดูที่ Drive E นะครับ รอมันโหลดสักครู่ว่าว่าที่เรา write ไปกี้นี้ สามารถใช้งานได้ไหมที่เราตั้งชื่อแผ่นว่านี่งานวิจัยนะครับ ตอนนี้ชื่อแผ่นเราก็เป็นคำว่างานวิจัยแล้วให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วเราก็คลิกที่ไฟล์งานของเราที่เราได้ลากลงแผ่น เป็นการเช็คงานนะครับว่าเปิดได้ไม่มีไฟล์เสียหายนะครับอันนี้ได้เรียบร้อยนะครับ แต่คราวนี้เราจะเพิ่มเราจะเพิ่มงานไปหลังจากที่เรา write แผ่นแล้วได้หรือเปล่านะครับ อันนี้เราลองมาทำดูกันนะครับ ให้เรานะครับดับเบิลคลิกเข้าไปดับเบิลคลิกเข้าไปที่แผ่นงานนะครับ แล้วเราก็เลือกไฟล์อีกไฟล์หนึ่งเพื่อที่จะมาใส่ในแผ่นที่เราได้ write ไปแล้วนะครับให้เราทำการ send to นะครับ แต่นี่เดี๋ยวหาไฟล์ใหม่อีกสักหนึ่งไฟล์นะครับสำหรับใส่เพิ่มลงไปไฟล์นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเลือกเอาไปไว้ที่เดสก์ท็อปก่อน จะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ แล้วก็แล้วก็ send to ก็ได้นะครับ คลิกขวาที่ไฟล์งานแล้วก็ลงมาเลือกคำว่า send to นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ drive E ก็คือ drive cd dvd นะครับ หรือไม่ลากลงมาเลยก็ได้นะครับอ่านี่เราจะ send to นะครับ ไฟล์ก็จะเข้ามาแล้ว คราวนี้ให้เราคลิกขวาในตำแหน่งที่ว่างของหน้านะครับ แล้วเราก็เลือกคำว่า burn to disk ก็คือ write ลงแผ่นนะครับ ให้เลือกความเร็วช้าที่สุดนะครับ หรือใครรีบก็ใช้ความเร็วไม่ต้องละเอียดมากนะครับ แล้วก็กด next หลังจากนั้นเราก็รอเหมือนเดิมนะครับ รอให้มันโหลดข้อมูลลงไปในแผ่น ซี ดี หลังจากนั้นพอเสร็จแล้วถ้าเรามีงานเพิ่ม เราก็เอามาใส่แบบเดิมนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่มีแล้ว เราก็กด finish นะครับ เป็นอันเสร็จ คราวนี้พอแผ่นเด้งออกมาเหมือนเดิมนะครับ เราก็ใส่เข้าไป ใส่แผ่นกลับเข้าไปแล้วเราก็เข้าไปที่ My Computer เพื่อที่จะเช็คงานที่เราได้ไรท์ลงแผ่นนะครับ ว่าว่าสมบูรณ์หรือเปล่า เปิดได้หรือไม่นะครับ รอสักครู่นะครับ รอให้แผ่นมันโหลดก่อน เสร็จแล้วพอได้กลับมาแล้วเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปดูที่งานของเราได้เลยนะครับ ขนาดความจุก็จะลดลงนะครับ ตอนนี้ก็จะขึ้นสองงานละ นี่งานใหม่ที่เราเอาเข้ามาแทรกนะครับ เรามาแทรกทีหลังจากที่เราไรท์แผ่นครั้งแรกไปแล้วได้นะครับ ตรงนี้ ไฟล์ที่หนึ่ง แล้วก็ไฟล์ที่สองที่เราได้ไรท์เป็นงานแรก เปิดได้ทั้งสองไฟล์นะครับ สองงาน นี่ก็คือวิธีการ ไรท์แผ่นนะครับ แบบที่ไม่ต้องใช้โปรแกรมนะครับ สามารถที่จะไรท์เองได้เลย นะครับ